ชื้นเลย
ใช่
มีกำลังใจจะร้องเต้นต่อเลย วันนี้ขอสักอีก30
ใช่ค่ะ
เพลงได้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามสมาชิกในวงก่อนค่ะเยอะไป
อ๋อเยอะไปเนาะ เอามาแนะนำตัวกันดีกว่านะคะสวัสดีค่ะพวกเรา
G20 จาก Mono Music ค่ะ
G20 จาก Mono Music ค่ะ วันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ ได้มาเจอกับทุกคนที่นี่นะคะ
ค่ะ
จริงๆเกณฑ์คนที่บ้านมาประมาณ 30 คนนะคะให้มา
ก็จริงๆในนี้ครึ่งหอก็เป็นญาติผม
เป็นญาติเราเอง แต่ว่าอีกครึ่งคนที่มาดูเราเนี่ยไม่ธรรมดานะ
ใช่
ดีใจมากๆดีใจมากๆเลยมาเชียร์กันนะคะไหนๆก็หลายๆคนอาจจะรู้ว่าวงของพวกเราเนี่ยเป็นวงที่เน้นเรื่องการเต้น
ค่ะใช่ ใช่
นะคะ เรื่องการร้องจะมีบางคนที่เน้น
คือไม่เน้นร้องเน้นเต้นเหรอ
เน้นเน้นเน้นไง
อ๋อเน้นแต่เน้นบางคน
บางคน
บางคน
ในเรื่องการเต้นก็เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าวันนี้เป็นงานสนุกสนานรื่นเริงนะคะ
อ่า บางคน ใช่
เพราะฉะนั้นก็อยากจะนำอีกหนึ่งเพลงสนุกๆนะ
ค่ะ
ให้ทุกคนได้เต้นตามกัน
ค่ะ
อาจจะลุกขึ้นมาเต้นไม่ถนัดจริงๆจุดนี้
ค่ะ ใช่
ขยับตามข้างล่างก็ได้
ใช่ โบกมืออะไรอย่างงี้ก็ได
อ่ะ
้
ค่ะได้บอก
หรือว่าส่งเสียง
ณจุดนี้แม่ดิฉันโบกแรงสุดนะคะดิฉันรู้เล
โบกเวกโวยวาย อ่าแค่นี้เลย
ย เอาโอเคงั้นเดี๋ยวไปสนุกกับซิงเกิลแรกของพวกเราเลยดีกว่าเพลงนี้ค่ะ Don't Worry ค่ะ
ค่ะ Don't worry ค่ะ